สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนพพรพาชิม วันนี้กับผมอยู่ที่ตลาดนัด สี่แยกพระพรหมคลองสอง ถนน เลียบคลองสองเขตคลองสามวานะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปชิมหมูกรอบนะครับชื่อร้าน จิ๊กหมูกรอบนะครับเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้เรามาถึงที่หน้าร้านแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดพระพรหมแยกคลองสองนะ นี่ครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านนะฮะ ครับอยู่กับพี่เจ้าของร้านชื่อพี่ แนะนำตัวหน่อยครับผมชื่ออะไรนะ
อ่าชื่ออ้วนครับ
อ๋อชื่อพี่อ้วนใช่ไหมครับ
ครับผม
เอาในร้านทำไมเรียกว่าจิ๊กหมูกรอบอ่ะ
อ่ามันเป็นชื่อแฟนครับ
อ๋อชื่อชื่อแฟนใช่ไหมเอามาตั้ง
ชื่อแฟนนะนี่เป็นแม่ยายครับ
อ๋อ อันนี้พี่ เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับเนี่ย
อ่าเปิดบ่ายสามครับ
เปิดบ่ายสาม
ครับผมบ่ายสามก็กว่าของจะหมดก็ประมาณสักหกโมงครับ
อ๋อ
ชั่วโมงก็หมดแล้วครับ
แล้ว อันนี้พี่ขายวันละกี่โลครับ
อ่าตรงนี้รวมกันทั้งหมดนี่ก็ประมาณร้อยหนึ่งครับ
โอ้ประมาณร้อยหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยว
เพราะว่าผม ผมส่งด้วยไงครับส่ง
อืมงั้นเอาให้ผมสองชิ้นนะ
ได้ครับ
เออ
อันไหนครับ
ใช่ เอานี้หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เอาเป็นสองชิ้น
อันนี้เอามันน้อยมันมาก
เอา มาเลยถ้าพ่อค้าว่าอร่อยก็เอามาเลย
พี่มันเอามันน้อย
เอามาน้อยอ่ะเอามาน้อย
อันนี้สองร้อยครับ
อ่าโอเคเอาสองร้อย
สับเลยไหมครับ
อ่ะอันนี้ไม่ต้องต้องก็ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เอาสองขีดเขาฝากมา
ไม่สับไหม
อันนี้สับไหมผมสับเอาสับให้เขาไปเลย แล้วก็ของเราอ่ะ
อันนี้จะ
ครับแล้วก็ทีนี้ก็ ของเราเอาสัก เอาเลือกให้หน่อยประมาณสักเอาสักสามชิ้น
ได้ เอาเนื้อเอาเนื้อเลยเนาะ
ครับผม อันนี้ผมจะเอาไปผัดกะเพรา
ได้ อันนี้เนื้อ
อันนี้เก็บไว้ได้นานไหม
ได้นานครับถ้าอยู่ในตู้เย็น
อ๋อถ้าเราสับอะไรแล้วก็คือไว้ในตู้เย็นก็ยังอยู่ได้อยู่ เนี่ยขับรถมาจากห้วยขวางเลยเนี่ย
อ๋อครับพี่ ฝนตกพี่ อันนี้ก็เหลือแค่นี้แหละ
โอ้ ขายดีเนาะ
ได้ ส่งด้วยไงอาหารตามสั่งข้างนอกด้วย
อ๋อ อันนี้เขาย่านนี้เขามารับกับพี่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย สั่งได้นะครับผม และตอนนี้น้ำจิ้มมีกี่แบบครับเนี่ย
วันนี้มีแบบเดียวพี่
อ๋อมีแบบเดียวใช่ไหม
มีสอง
อ๋อ
มีมีพริกป่นด้วยแต่ว่าวันนี้มีแต่ซีฟู้ด
แต่ซีฟู้ดก็อร่อยอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อร่อยนะที่ นี่พี่เอาเท่าไหร่นะ
อันนี้ผมเอา กี่ชิ้นนะเมื่อกี้สามหรือสี่นะ เอามาสามชิ้นครับพี่
เดี๋ยวเขาจัดทีเดียว ผมชอบที่เรียกไปก่อนได้ไหมลูกจำไม่ได้นะ อันนี้สับไหม
อ่ะอันนี้สับไปเลย
ตัวที่สองร้อยเก้าสิบห้า
ครับผม
นี่สองร้อย ใครเนี่ย อ๋อ ค่อยว่ากัน เดี๋ยวเอาเอาทีละตัวก่อน เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวที่จำได้ก่อน สองเก้าห้า เอาอะไรจ๊ะ
เนี่ยนะลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลยนะครับ
เลือกมาเลยครับเลือกขึ้นเลยครับตามสบายเลย เลือกได้ตามสบายห้าห้าสิบ ใครมาก่อนครับ
อันนี้อันนี้ของใครคะ
นี่ของพี่ผู้หญิง
จ้าสั่งไหมคะ เราต้องพูดนะจ๊ะของน้องอะไรจ๊ะ จ้า น้องเลือกได้นะจ๊ะ เลือกใส่จานมาให้ป้าเลยลูก อันนี้ก็เจ็ดสิบ สับรอแป๊บนะคะ อะไรนะเท่าไหร่นะ แล้วเจ็ดสิบห้าจ้า
ได้สับไหม
สับของน้องสับ
เยอะเลยครับ จ้ะ
เอาหางนี่รวมกับอะไรลูกรวมหรือใส่แยก
อ่ารวมกับไอ้ที่มันเป็นสองชิ้นนะจ๊ะ
เนี่ยสองชิ้นนี่นะ
ใช่ครับ
นะ
ครับครับ
โอเคครับ
ช่างเลยพี่เทเลยเทเลย
เขาคิดแล้วก็เขียนราคาไว้ค่ะ
ได้ผมเขียนเขียนราคาให้พี่เขาหน่อยแม่
โอเค
ได้รู้ว่าตัวไหนไม่ใช่
แล้วไอ้ถุงเยอะเอาอันนี้เนี่ย
ใช่ ถุงเยอะเดี๋ยวเขียนราคาข้าง
จ้าจ๋าถุงมาลูก
จ้าพี่
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวได้นะจ๊ะใส่จานเลยจ้า
ใช่จ้ะนี่ร้อยแปดสิบห้าจ้ะตามราคาหน้านั่นเลย นี่เจ็ดห้าเหมือนกันนะ สับไหมครับ
สับ รอแป๊บนะจ๊ะ
มาจ้าขึ้นมา
วันหนึ่งเมื่อก่อนแกขายประมาณหกสิบกว่าโลนะตอนนี้คือขายเป็นโลเป็นร้อยโลแล้วนะครับผม
สับไหม
อันนี้ต้องรวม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 ไหมลูกรวม
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนชื่อเดี๋ยวจะเขียนชื่อแยกไว้อยู่ครับผม
เดี๋ยวพี่คนเขียนนะ
โอเคป้าเขียนไว้ให้หน่อย
ได้แล้วจ้ะ
แล้วแปดห้าเราแป๊บนะคะแบงค์พันเราแป๊บนึงจ้า จ้าขอบคุณนะคะร้อยแปดห้าให้ไปแล้ว เป็นร้อยแปดสิบสองร้อยแปดพัน สามสี่ ห้า
ร้อยเจ็ดห้าจ้ะ
ขอบคุณนะคะเราแป๊บนะคะ
ร้อยเจ็ดห้า
ตลาดคนเดินเยอะมากเลยเมื่อกี้เพิ่งฝนตกมานะครับเพื่อน
ห้าร้อยสองร้อย สาม
ๆนี่นะฮะ
แบงค์ห้าร้อยจ้า ร้อยเจ็ดสิบห้าตังพอจ้า
เดี๋ยว สับให้ผมอีกชิ้นหนึ่งนะ
หางเหรอ
อ่าเอาไปใส่กับไอ้ตรงสองร้อยเก้าสิบห้าอะไรเมื่อกี้แหละไอ้ตัวที่มันเยอะๆ โอ้ ดูกรอบมากเพื่อนๆ
ตัวนี้มันกรอบนะตัวนี้ไม่ค่อยกรอบ สองสองร้อยเก้าสิบห้าตัวนี้ นี่ก็ร้อยหนึ่งอะครับร้อยน่าจะเป็นร้อยพอดีอะ
นี่นะฮะตอนนี้เราก็ได้ได้หมูกรอบมาแล้ว นี่นะฮะเยอะมากเลยอันนี้แค่สามชิ้นเองนะอันนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้าบาท เยอะมากเลยเดี๋ยวเราออกไปชิมข้างนอกกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อ่านี่นะป้าใส่ได้ลูก
ไม้ไหม เอาไม้ไหม
อ่ะเอาไม้ให้หน่อย
เอาเยอะ มาจากนู่นเลยเหรอ
อ่ะ
มาวันคนตก ก่อนคนเยอะกว่านี้
ครับ โอเคพี่เก็บตังค์ให้หน่อยเท่าไหร่ทั้งหมด
อันนี้ต้องใส่ถุง
ไม่ยอมเลย
รวมไหม ได้เนาะ
ได้อยู่ไหม
เนาะโอเคค่ะ บอกป้าได้นะลูกเอา
เท่าไหร่นะลืมแล้วร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวมันให้มันนิดก่อนแล้วให้เราจัดการพอให้
โอเค
อันนี้แปดห้าครับพี่สับไหม
ครับผม
แม่จิ้มหมดยังแม่ เอาขึ้นมาแม่ขึ้นมา เออครับพอดีใช่ไหมเนี่ยจะได้ไม่ต้องนับ เอาเลยจ้า
อันนี้พี่มีวันหยุดไหมครับพี่
วันหยุดวันอาทิตย์ครับ
อ๋อหยุดวันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆสามารถมาชิมมาอุดหนุนกันได้นะใครอยู่บริเวณแถวนี้หรือว่าละแวกใกล้เคียง
วันอาทิตย์วันหนึ่ง
รับได้นะจ้า ถ้าฝนไม่ตกก็หมดไปตั้งนานแล้วมาไม่ทันแล้วเนี่ย นี่ฝนตก เอาลูกเอาไปกินด้วย
ได้จ้ะเอาเรื่องเลยจ้ะเรื่องอะไรตามสบาย เอาแบบไหนมันน้อยมันมาก อันนี้เป็นหางครับ หางหมู หางหมูทอด แม่ จิ้มจิ้ม อันนี้ร้อยเก้าสิบ
ไก่ย่าง
เอาเอาเท่าไหร่
พี่เขาให้ป้าเขาให้
กลับไหม
ซื้อซื้ออะไรไปกิน
สุดท้ายครับ แล้วก็ว่าเป็นคน เอาของพี่ผู้หญิงร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบ
เหลืออะไรจ้าเหลือแค่นี้แหละหมดแล้วหมดเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะครับเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าครับตามมาเลยนะครับ ครับผม ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับหมูกรอบที่สั่งเข้าไปในร้านเมื่อกี้นะครับผม เนี่ยนะครับเยอะเลยอันนี้เขาฝากซื้อด้วย อันนี้สองร้อยเก้าสิบห้าบาท เยอะมากเลย อันนี้เดี๋ยวจะเอาไป ผัดกะเพราหมูกรอบนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนนี้เขาฝากมา อันนี้จะเป็น อันนี้สองขีดหนึ่งร้อยบาท อันนี้สองขีดหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มี มีเป็น เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าหางหมู อันนี้ห้าสิบบาทเหมือนกัน อันนี้พี่เขาใจดีนะเขา เขาฝากมาให้อันนี้หมูกระจก แล้วก็ตัวนี้เขาก็ฝากมาเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ว่าหมูกรอบมันจะเด้งมากไหม ว่ามันจะนุ่มแค่ไหนกรอบนอกนุ่มในหรือเปล่า นะครับผม มาชิมกันเลย อืม ผัดกะเพราหมูกรอบน่าจะอร่อยมาก อีกคำนะครับ โอเคครับผม ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้นพพรพาชิม ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ